สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเลขดับนะคะ ก่อนจะไปเลขดับแอดก็มาอวดค่ะ มาอวด 16 หางค่ะ เข้าแล้วทุกคน มีใครได้ไปได้ตามไหมนะคะ มาอวดก่อนจะค่อยถึงหวยแล้ว โอ้ อันนี้ก็ 25 ก็มีเนอะ โอ้ มี 25 ทุกอันเลยค่ะ โอ้ แสดงว่ามันวนจะมาหลายรอบแล้ว นี่ก็มี 25 อันนี้ก็มี 25 อันนี้ก็ 25 เออ แสดงว่าสูตรข่อยบ่หนีไปไส หวยงวดหน้าไม่ใช่มันจะไม่หนีจากนี้บ่ เฮาสิไปจังใดดี <laughs> ทุกคนบอกแอดเอาดีๆ ได้แอดว่าซั่น ก็มาให้ดูนะคะ มีใครไปสูตร 16 หางกับแอดไหมนะคะ อวด อันนี้เป็นแนวทางเลขดับนะคะ แจ้งก่อนนะคะ แนวทางเลขดับ อ้าว ดับ 7 ดับอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่ามาอวดชุด 16 หางก่อนนะคะ เพราะว่าแอดรอดนะคะ แต่ว่าเลขธูปตายนะคะ ได้อันนี้เอาไปจ่ายเลขธูปก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะ งวดหน้าสู้กันใหม่เนาะทุกคนเนาะ ใครที่ไม่ได้ไป 16 หาง ใครที่ โอ้ แต่ใครที่รูดสูตร สูตรดั้งเดิมก็คงจะรอดนะคะ มีหลายสูตรหน่อยนะคะ ก็เลือกเอานะคะ ส่วนตัวแอดไป 16 หางกับเลขธูปไปอย่างนี้ทุกงวดนะคะ แต่ถ้าแอดจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งนะคะ แอดไปสูตรไหนนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะเขียนให้ดูอย่างนี้นะคะ แต่ว่าใจแอดมันก็อยู่ 16 หาง โอ้ ใจข่อยแสดงว่าเส้นข่อยยังบ่ตาย เอ้า เหมือนไฟตกเลย ขออภัยนะคะทุกคน ห่วย บ่แม่นไฟสิช็อตก่อน เหมือนไฟจะตกเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนเด้งดึงๆ เลยนะคะ ใครได้แอดดีใจด้วย มีใครตามแอดไหมนะคะ ไลฟ์สดให้ด้วยนะคะ แต่ว่าสูตรร้านก็ตายนะคะ โอ้ หวยลาวพัฒนา มาเหนือเมฆมากนะคะ 2552 ลาวต้มไทยอีกแล้วว่าซั่น ร้อนจัด ข่อยกินน้ำโค้กแล้วจ้ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ร้อน ร้อนมากเลยนะคะ ร้อยกินน้ำโค้กเสียงก็บ่ดีได้เยอะเนี่ย เอ้า ขออภัย มาดูเลขดับกันนะคะทุกคน โอ้ย FC ว่าคลิปเลขดับก็จะแม่นเว้าอีหยังดอก โอ้ ขออภัย ขออภัย แอดก็เว้าคู่หวยนั่นแหละจ้ะ เอ้า ใครที่หมานก็ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ไม่หมานสู้กันต่อไปนะคะทุกคน ทุกที่ทุกอย่างที่ลงก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ แนวทางด้วยนะคะ เราต้องมีดวงด้วยเด้อทุกคน บ่แม่นแนวทางอย่างเดียวเด้อ แนวทางด้วยนะคะ ดวงด้วย หลายๆ อย่างรวมกันล่ะจ้ะ สิถืกบ่ถืกนี่บ่ว่าแต่แนวทางอย่างเดียว ต้องดวงนำจ้ะ ขนาดให้แนวทางแล้วแอดก็ยังเขียนอยู่เนาะว่าแอดไปสูตรนี้ ก็อยู่ที่ทุกคนจะเลือกนะคะ อยู่ที่ดวงไผดวงมันยังว่าอยู่ มีเป็นร้อยสูตรเด้แอด แต่ใครจะไปสูตรไหนแค่นั้นเลยค่ะ ดวงไผดวงมันเลยค่ะ บางสูตรก็เข้า บางสูตรก็ตายเนาะ แอดก็ลงให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ลงให้ดูเหมือนเดิม ชอบสูตรไหนก็ค่อยไปนะคะ ชอบสูตรไหนก็ค่อยดูเด้อจ้ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ FC ทุกท่านเนาะ บ่ต้องสับสนค่ะ ไม่ต้องสับสนนะคะ โอ้ย บ่จักเว้าไทยเว้าลาว ขออภัยค่ะ มันเป็นจั่งซี้เองมันน่ะแหม มันหลงค่ะ เอ้า มาดูนะคะ ดับ 7 โอ้ เจ้าที่สู้ไม่ได้นะคะ เจ้าที่สู้สูตรไม่ได้ โอ้ย แอดกะจักสิว่าแนวใดเนาะ ดับ 7 นะคะ ออก 552 นะคะ 25 บวกกันเป็น 7 พอดี โอ้ย ห่ามันนี่ ดับ 7 นะคะทุกคน งวดนี้ให้ไปที่งวดวันศุกร์ที่จะถึงให้ดับ 6 แต่แอดมีความรู้สึกว่า 6 จะดับไม่อยู่ค่ะ แอดมีความรู้สึกว่า 6 จะดับไม่อยู่นะคะ อันนี้แค่ความรู้สึกนะคะทุกคน แอดละมีความรู้สึกว่ามันจะดับไม่อยู่นะคะ เอาลองดูนะคะทุกคน แอดคือมีความรู้สึกว่า ให้ไปที่ดับ 6 นะคะ เพราะว่างวดนี้ 552 โอ้ หวยมาแปลกอยู่นะคะทุกคน โอ้ หวยถือว่ามาล่ำ ล่ำเลยจ้ะ มาแบบเหนือเมฆเลยจ้ะ 552 25 โอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะ หวยมันออกแนวนี้นะแม่จ้ะ หวยออกหามนะคะ 0 แล้วก็มาหามนะคะ เนาะ 490 แล้วก็มาหาม ออกไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะทุกคน งวดนี้ให้ไปที่ดับ 6 นะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหม พิจารณาอยู่นะ แต่ว่าแอดก็ย้านอยู่ได้ 6 ก็ได้เนาะ แต่ต้องรอดูสูตร 16 หางก่อนนะคะ แอดไปสูตร 16 หางกับเลขธูปเหมือนเดิมนะคะ ก็พิจารณากันดูนะคะ ใครที่ชอบนะคะ แอดก็ได้ 16 หางเอาไปจ่ายเลขธูป งวดก่อนได้เลขธูปเอามาจ่าย 16 หางนะคะ ไม่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะ ว้า สู้กันต่อไปนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เล่นพอเป็นพิธีนะคะทุกคน เล่นพอได้ค่ากับข้าว แอดยังไป 2 บาท 3 บาทอยู่นะคะ แต่ว่า 16 หางนี่ทบ 3 รอบเลยนะคะ ได้ทุนคืน 16 หางนี่แอดทบ 3 รอบนะคะ เพราะว่าตาย 2 งวดติดนะคะ ต้องทบนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ทบกันไหมนะคะ ทบทบทบนะคะ ทบซื้อเลย อู้แต่ว่าถ้ารอบนี้ไม่ถูกนี่ก็หนักเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องขอบคุณนะคะ มันแบบมันมาถูกรอบทบพอดีได้เด้งนะคะ ได้เด้งมา มันได้เด้งรอบทบทุกคนเลิศเลยอะ่ะ เดี๋ยวเอาไปจ่ายเลขธูปพอดีค่ะ ได้16หางเอาไปจ่ายเลขธูป อันนี้นะคะหวยก็แคปเอาเลยนะคะ ช่องนี้แคปเอาเลยค่ะหวยเขียนไว้แล้วค่ะ หวยเขียนไว้แล้วนะคะ แอดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะงวดนี้ดับ6เห็นกันเนาะ ถ้าไม่เห็นก็แคปเราไปขยายเอานะคะทุกคนแคปแล้วไปขยายเบิ่งเนอะนี่วันที่26ถูกนะคะ โอ้หวยออก2หาเฮ้ย ออกเนื้อเมียค่ะเกือบเบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้านะคะใครได้ไหมเบิ้ลหน้าเสียดายเนาะแอดสายเบิ้ลแอดบริรูดเบิ้ล แอดทิ้งเบิ้ลนานแล้วนะคะเสียดายแอดบริรูดเบิ้ลหน้า มันมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังขายนะคะโอ้ คิดอยู่ โอ้แต่ว่าหวยไม่เบิ้ลมาหลายงวดเลยเฮ้ยจริงนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ป้าดีนะข่อยบ่ตามเบิ้ล จริงนะนี่อันนี้เบิ้ลหน้าอันนี้ถือว่าเบิ้ลอยู่ด้วยสำหรับแอดถือว่าเบิ้ลนะคะแต่ว่าถ้าเบิ้ลหลังนี่มันไม่เบิ้ล ห่วยหวดหน้าสิบ่มันเบิ้ลบ่บัดนี้ ห่วยน่ากลัวอยู่ได้วันศุกร์ค่ะทุกคน หวยสิมาแนวใดวันศุกร์น่ากลัวเบิ้ลอยู่ได้เบาๆเด้อจ้ะเบาๆ16หางเฮาได้ทุนคืนแล้วเบาๆเด้อไผสิไปนำแอดก็ได้ เอานี่นะคะทุกคนเอามาให้ดูเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ยังไม่ปังก็สู้ๆนะคะทุกคนแอดเป็นกำลังใจให้นะคะก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะใครจะไปกับแอดก็ไปได้นะคะนี่แอดก็แจ้งเนาะว่าแอดจะไปสูตรไหนนะคะลองดูเผื่อเราดวงสมพงษ์กันนะคะ อาจจะพาตายบ้างพาเข้าป่าบ้างนะคะพาหมานบ้างนะคะ ใครที่ไปด้วยก็ดีใจนะคะใครที่ยังไม่ปังก็ขอให้ปังนะคะงวดหน้า สิพาแตก3ตัวอย่าท้อเฮานักรบย่อมมีบาดแผลทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ